คือพระเดชพระคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์เดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธีแล้ว นมัสการพระคุณเจ้าและสามเณรทุกรูป เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน นั่งคุกเข่าประนมมือตั้งใจกราบพระประธานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อและคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ขอเรียนเชิญผู้แทนสาธุชนผู้มีบุญ ประกอบพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยณบัดนี้
เรียนเชิญกัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวร กัลยาณมิตรสวนีหิรัญยสิริ กัลยาณมิตรมนชัยยอดพินิจ กัลยาณมิตรพนิดาพรหมมี กัลยาณมิตรชยันสุพรรณวงศ์ กัลยาณมิตรบุษกรบูรประมุข กัลยาณมิตรธีรวัฒน์ฐานะโชติพันธ์ กัลยาณมิตรสุภัทราภูริปัญโย กัลยาณมิตรอันนบสุรวิทยาภรณ์ กัลยาณมิตรแพทย์หญิงสุภาจีศรีเกต กัลยาณมิตรไพศาลสุชาติกุลวิทย์ กัลยาณมิตรวันนีสุชาติกุลวิทย์ กัลยาณมิตรสมชายสิริคุรุรัตน์ กัลยาณมิตรอรพันธ์สุชาติกุลวิทย์ กัลยาณมิตรสมชายเล้าเปี่ยมทอง กัลยาณมิตรนิสาสุประดิษฐ์อาภรณ์ กัลยาณมิตรวรรณาอุดมผล กัลยาณมิตรมโนทิพย์จักรวาลธรรม กัลยาณมิตรคำนวณฐานะโชติพันธ์ กัลยาณมิตรสัญจุธาวิชาวุฒิ กัลยาณมิตรอับสรสิงคาลวานิช กัลยาณมิตรลัดดาวันลลิตโกมล กัลยาณมิตรวลัยตรีอนุสรณ์ กัลยาณมิตรนิพานิธิรัตนสุวรรณ กัลยาณมิตรราณีสุรวิทยาภรณ์ กัลยาณมิตรสศิชาทวนทอง กัลยาณมิตรพรทิพย์สุรวิทยาภรณ์ กัลยาณมิตรราชฤดีบุญยรัตพันธ์ กัลยาณมิตรชโลธรสุรวิทยาภรณ์ กัลยาณมิตรรังสิยาแสงฤทธิ์ กัลยาณมิตรภัทรินสุรวิทยาภรณ์ และกัลยาณมิตรจิราพรอุครานันท์เรียนเชิญครับ
ขณะนี้ ผู้แทนลูกหลานคุณยายผู้มีบุญ กำลังขึ้นสู่แท่นประกอบพิธีจุดเทียนใจ ไฟนิรันดร์ อนันตชัย เพื่อน้อมบูชาแด่พระรัตนตรัย และบูชามหาปูชนียาจารย์ เนื่องในวาระ พรรษาแห่งการบรรลุธรรม ขอเรียนเชิญทุกท่าน พนมมือขึ้น ประคองใจให้หยุดนิ่ง ณ ศูนย์กลางกายฐานที่7แล้วยังจิตของเราให้ศรัทธาเลื่อมใสในพระรัตนตรัย อย่างไม่มีประมาณ อันจะเป็นทางมาแห่งบุญกุศลใหญ่ จากการจุดเทียนใจในครั้งนี้ ยอดนักสร้างบารมีผู้มีใจใสสว่างทุกท่านครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นบรมครูของชาวโลกได้ตรัสไว้ว่า มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ แปลความว่า หนทางสายกลาง พระตถาคต ได้ตรัสรู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่ง เกิดธรรมจักขุ เกิดญาณเครื่องรู้ ย่อมเป็นไปเพื่อความเข้าไปสงบระงับ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความรู้พร้อม และเพื่อพระนิพพาน พระพุทธองค์ทรงรู้แจ้งว่า แม้หนทางบนโลกจะมีมากมาย แต่หนทางที่จะหลุดพ้น จากทุกภัยในสังสารวัฏ มีเพียงหนทางสายเดียว คือหนทางสายกลาง หรือ มัชฌิมาปฏิปทา ซึ่งพระพุทธองค์ ได้ทรงดำเนินก้าวล่วงมาแล้ว และทรงชี้บอกหนทางสายเอกนี้ไว้ ในวันอาสาฬหบูชา ดิถีแห่งเพ็ญพโยม 15 ค่ำเดือน 8 เมื่อกว่า 2,500 ปีที่ผ่านมา บัดนี้ วันอาสาฬหบูชา ได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่งแล้ว เหล่านักสร้างบารมีทุกคน จะได้พร้อมใจกัน มาประพฤติปฏิบัติธรรม หยุดใจไปในหนทางสายกลาง ตามพุทธดำรัสของพระพุทธองค์ และจุดเทียนใจ ไฟนิรันดร์ อนันตชัย เพื่อบูชาคุณอันไม่มีประมาณ ของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ ผู้ปฏิบัติมุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพาน และมหาปูชนียาจารย์ ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาธรรมกาย ในโอกาสนี้ ถึงกาลอันเป็นมงคลที่เราทุกคน จะได้จุดเทียนใจ โดยพร้อมเพรียงกันณบัดนี้
ชยันโต โพธิยามูเล สักยานังนันทิวันทโน เอวังตวังวิชโย โหหิชยาสุชยมังคะเล อปลาชิตาปาลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเส เกสัมภพุทธานังอาคัมป โต ปโมทติสุนาขันตังสุมังคลังสุป ภาตังสุโหนทิตังสุขโนสุโมโหนโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกตวานลพันตเทปทาคิเน ชยันโต โพธิยาม เลสักยานังนันทิวันทโน เอวังตวังวิชโย โหหิชยานสุชยมังคะเลอปลาชิตาปาลังเก สีเสปทวิโปคะเล อภิเส เก สัพพพุทธานังอาคาปันโตปโมทติสุนาขันตังสุมังคลังสุป ภาตังสุโหนทิตังสุขโน สุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโน กรรมังปณิ
บัดนี้เปลวประทีปแห่งเทียนใจ ไฟนิรันดร์ อนันตชัย ได้โชตนาการขึ้น ท่ามกลางมหาสมาคมแห่งนี้แล้ว ขอพลานิสงส์อันยิ่งใหญ่ จากการบูชาพระรัตนตรัย และบูชามหาปูชนียาจารย์ในวาระนี้ จงดลบันดาลให้ยอดนักสร้างบารมีทุกคน ได้มีดวงตาเห็นธรรม มีใจหยุดนิ่ง เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน กระทำที่พึ่ง ที่ระลึกอันประเสริฐ ให้บังเกิดขึ้นได้ในพรรษานี้ ให้เป็นผู้มีกำลังใจ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด สามารถเอาชนะอุปสรรคทั้งมวล ไปทำหน้าที่ยอดกัลยาณมิตร นำแสงสว่างแห่งธรรม ไปสู่ดวงใจของมหาชนทั่วโลก ได้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ และขอแสงแห่งเทียนใจอันรุ่งโรจน์ จงเป็นดั่งประทีปธรรม ที่จะนำพาชีวิตของเราทั้งหลาย ให้ก้าวเดินไปบนหนทางแห่งการสร้างบารมี ตามรอยบาทของพระบรมศาสดา ไปจนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทาง ที่ตั้งใจไว้ ไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ได้อย่างปลอดภัย และมีชัยชนะตลอดกาลนานเทอญ
เตปทาคินาปทาคินานิกตวานรพันตาเทปทาคิเน